ด่วนด้วยครับเพื่อนๆ โอ้โห นอนหลับทั้งวันเลยวันนี้จะอัดคลิปมาหลายวันแล้วไม่ได้อัด ไวๆนะครับ วันนี้บอลแข่งกัน เยอะมากครับผม แต่ว่า ตอนที่ผมตื่นตอนเที่ยงผมให้ เพื่อนๆท่านสมาชิกแล้ว นะผมส่งไปให้แล้ว ก็คือบอลสกอร์สูงแรก ยิงกันยับเยินไส้แตกนะ พวกU19 ให้ไป 2-3 บินนะ โอเคนะ แล้วก็ตอนนี้ พอให้บอลเสร็จแล้วก็เผลอหลับไปอีกไม่ค่อยสบายครับผม กินยาแล้วก็ง่วงมา ผมจะให้รอบไวถ้าเพื่อนๆท่านใดทันนะ มีดึกผมให้2คู่มีคู่ดึกกับคู่ไวที่จะแข่ง2ทุ่มนะ ตอนนี้ผมอัดคลิปคือทุ่มครึ่ง ผมไม่แน่ใจว่า เวลาคลิปปล่อยไปแล้วพวกท่านเพื่อนๆจะทันไหมแต่ท่านใดที่กดติดตามผมอยู่น่าจะทัน นะครับ คู่หัวค่ำนะครับบอลยูโรนะครับยูโรรอบคัดเลือกนะ เอาคู่2ทุ่มนี้เลยนะ คือคู่นี้เข้าสูตรครับผม อยู่สูงแรกแล้วก็อยู่ต่อนะครับ เป็นคู่ คาซัคสถานเปิดบ้านพบกับเดนมาร์กนะครับนะ ผมแนะนำต่อเดนมาร์ก ลูกครึ่ง แต่ว่าไม่ได้เน้นนะ คือเน้นสกอร์ครับผมเล่นสูงแรกสูงแรกมารอที่1ลูกเองคู่นี้ แต่ว่าต่อเซเวอร์เลยนะ กดเลยครับผมสูงแรกที่1ลูก และก็ครึ่งควบลูก ตอนที่เน้นคือเน้นครึ่งควบลูกนั่นแหละโป้งเดียวคือเราจะกินเลย ผมคิดว่าเดนมาร์กน่าจะออกนำแต่ครึ่งแรก เพราะว่าคู่นี้เข้าสูตร แต่ถ้ามันไม่ออกนำมันจบ 0-0 อย่าไปคิดอะไรมากมาย เหลือเท่าไหร่ใส่เท่านั้น เหลือลูกครึ่งก็ใส่ลูกครึ่ง ผมมองว่าสกอร์2ดอก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เดนมาร์กน่าจะชนะ 2-0 นะ ไม่ก็ 3-1 ถ้าคาซัคสถานจะยิงได้ ก็ยิ่งสกอร์จะเยอะ นะ แต่ผมมองไปที่เดนมาร์กชนะนะ น่าจะชนะขาด แต่ที่ผมให้เล่นคือสกอร์นะครับนะ ให้เป็น VIP นะครับคู่นี้หน้าช่อง YouTube สูงแรกที่ราคา1ลูกครึ่งครบลูกกดเลยตอนนี้ครับผม ไม่มาย้ำหลังทบเงิน ส่วนคู่ที่2น่าจะแข่งตี 2:45 ถ้าผมดูไม่ผิด วันนี้ผมให้แต่ของแพงนะครับผม เอาที่มันต่อแพงๆแปลกๆนี่แหละ นะ คู่มอนต้าเปิดบ้านพบกับอิตาลีนะครับ อิตาลีนะที่แล้วที่แพ้อังกฤษมา วันนี้มันต่อเวอร์ซะเกินไปนะ ทั้งที่ฟอร์มก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย แต่ว่า ไอ้มอนต้านี่มันก็ ใช่ว่าจะเก่งอะไรมากมายนะ ผมแนะนำจับกดสเต็ปต่อครับผม ต่อ อิตาลีครับผมนะ สูงแรกนี่มาอยู่แล้ว อยากให้ 100% เลยแต่ว่าให้ต่อ คืออิตาลีออกนำแต่ครึ่งแรกเลยแหละคู่นี้ไม่มีอะไรมากมาย แต่สูงแรกผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่อาจจะสูงหน่อย สูงหน่อยก็ไปตั้งแต่ลูกควบเลย แต่ว่าถ้าจะนอนต่ออิตาลีต่อเดนมาร์กนะครับนะ อย่าลืมนะครับ2คู่นะครับ คู่แรกแข่ง2ทุ่มนะ มอนต้า ไอ้คาซัคสถานเปิดบ้านพบกับเดนมาร์กนี่คือผมให้ทั้งให้เน้นสูงแรกนะครับแต่ต่อเดนมาร์กแต่ว่าเน้นสกอร์นะครับฟังให้ดี ไม่มาย้ำหลังแต่คู่ดึกคือต่ออิตาลีแต่ถ้าท่านใดตื่นมาได้เล่นสูงแรกโอ้โหยิ่งดีนั่นนะมันยิงอยู่แล้วราคาเวอร์สักขนาดนี้ แต่ผมเน้นไปที่บอลสูตรผมเพราะว่าวันนี้ก็กินไปแล้ว 3-4 บินนะ ผมก็ได้ให้ไม่เยอะช่วงนี้เป็นบอลทีมชาตินะครับผมให้น้อยๆ 2-3 บิน4 บินแต่ว่าเน้นว่า ลงไปแล้วให้บวกให้เข้าก็จบไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องให้เยอะ ให้เยอะไปแล้วก็ไปตายตัวโน้นตัวนี้บวกลบคูณหารก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี สู้แล้วเน้นๆจะ2 ตัว 3 ตัวบวกแล้วก็นอน นะครับโอเคนะครับ VIP หน้าช่อง YouTube แข่งเวลา 2 ทุ่มนะครับยูโรรอบคัดเลือก คู่คาซัคสถานเปิดบ้านพบกับเดนมาร์กสูงแรกที่ราคา1 ลูกครึ่งควบลูกใส่ได้ครับผม ไม่มาย้ำหลังทบเงินย้ำที่ 1.5 นั่นแหละผมมองไปที่สกอร์2 ดอกครับคู่นี้ แล้วก็ ให้เป็น VIP นะครับ อีกตัวหนึ่งต่ออิตาลีนะครับจับใส่สเต็ป2นะครับเพื่อนๆนะ ต่อเดนมาร์ก ต่ออิตาลี และระหว่างเวลาที่มันแข่งอยู่ถ้ายังไม่มีสกอร์ก็ หาน้ำสวยๆราคาขยับลงนั่นแหละยิ่งต่อไปอีกนะถ้าจบ 0-0 ครึ่งแรกต่อเดนมาร์กเหมือนเดิมอีกผมมองว่าเดนมาร์กชนะรอลูก2เลยครับผม โอเคนะครับก็ จบไปที่เรียบร้อยนะครับขอให้เพื่อนๆแต่ละท่าน เฮงเฮงรวยๆกับบินแรกนะครับ2 ทุ่มนะครับมันจะทำเงินให้เพื่อนๆแน่ๆเพราะว่ามันเข้าสู่สักขนาดนี้ ไม่มีผ้าป่าไม่มีหาอะไรในกอไผ่หรอกครับผมเป็นบอลทีมชาติ ยากมากที่จะเป็นผ้าป่านะครับ <laughs> ถ้าผ้าป่านี่จะเป็นพวกสโมสร แต่เล่นยากหน่อยนะ แต่เท่าที่ดูนี่คือเก่งก็คือเก่งชนะไปเลยนะไอ้พวกที่ห่วยแตกก็คือห่วยแตกอยู่วันยังค่ำ โอเคนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่ในวันหน้านะครับสวัสดีครับ